ถึงเวทีแล้ว <laughs> เดี๋ยววันนี้เก้าอี้ถูกมากทุกคน100แล้วก็50คะแนนถูกมาก นี่ทุกคนวันนี้ผมมาเจอดาว TikTok แล้ว <laughs> สวัสดีจ้ะ นี่ มาถึงดาว TikTok สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่
นี่
ยอดไลค์ทะลุเป้า สวัสดีทุกคนครับ
<laughs> ทุกคนเผื่อผมสัก50 บาทนะ <laughs> นี่เจอดาว TikTok วันนี้ก็เก้าอี้ถูกด้วย50คะแนน100คะแนนเองนะครับ
100
100กับ50คะแนน การจัดเตรียมเก้าอี้กันนะครับ ทีมงาน ของอันนี้เสื้อคุ้นๆนะเนี่ยตอนเนี้ยนี่ตัวนี้คุ้นๆ <laughs> เสื้อเดือนนี้เสื้อคุ้นๆเอ๊ะใครกันนะเดี๋ยวมาวัดที่อยู่เนี่ย <laughs> คุ้นๆวันนี้แม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เจ้าภาพ
กำลังจัดเก้าอี้เลย
ที่งานที่แล้วที่ไหนนะวัดที่แล้ววัด
อันนี้เอาวัดที่แล้ววัดอินทรแบก
อันนี้วัดทับช้าง
อันนี้วัดทับช้างค่ะ
มีกี่ทับช้างแม่สองที่ป่ะ
วัดทับช้างที่นี่จะมีที่เดียว
ที่เดียวนะ
ค่ะจะมีที่เดียว
แต่ถ้าผมมาถูกก็ละไม่ผิดวัดละ
ค่ะค่ะไม่ผิดไม่ผิดมา
<laughs> เอาที่แล้วไปยังไปไม่ถูกไปผิดวัด
<laughs> มาตรงเลยค่ะ
<laughs> วันนี้แม่ขอเรื่องอะไรเนี่ยเขาขอเรื่องอะไร
วันนี้ว่าจะขอเรื่องอันนี้นะเห็นเจ้าภาพเขาพูดว่าจะเป็นโก
ครับ เรื่องที่กลุ่มปิดใช่ไหม
มิน
โกมินเหรอเอาตอนแรกเห็นเขาบอก
ใช่ ทีแรกขออีเหนา
เออเปลี่ยนเป็นโกมิน
เปลี่ยนเป็นโกมิน
เอาแล้วเป็นโกมิน
เปลี่ยนเป็นโกมินนะ
โกมินก็เขาเรื่องอะไรนะชื่อเรื่องอะไรนะ
ชื่อเรื่องอะไร
อ๋อโกมินก็โกมินมันโกมินก็เรื่องโกมินเลยเหรอไม่ใช่
โกมินสิใช่เปล่า เออโกมินก็โกมิน
อ๋อผมจะสับสนกับไอ้นี่
ทีแรกจะเป็นอีเหนาไง
อ๋อเป็นโกมินโกมินนู้นก็เป็นแม่ชีดิ
ใช่ที่มีแม่ชีอ่ะที่มีน้องนุ่นเป็นแม่ชี
ใช่โกมิน ผมไม่สับเรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่น้องนุ่นเขาเล่นร้าย
เรื่องนี้ก็สนุก
อ๋อเป็นโกมินนะ
เรื่องแรงไอเนี่ยแรงอะไรอ่ะ
เล่นลิษยา
เดี๋ยวไปวัดอินจะให้เล่นเรื่อง เนี่ยเรื่องอีเหนานี่แหละ
อีกรอบหนึ่งว่าอีกก็ปีหน้านะแม่เนาะ
วันที่1 กุมภา
กุมภาโอเคใกล้ๆนี้แหละแป๊บเดียว
แล้วก็วันที่วัดใหม่ก็จะให้เล่นอีกเรื่องนึง ไม่รู้จะว่าเป็น
วัดใหม่เดือนไหนนะแม่เดือนเร็วนี้ป่ะ
วัดใหม่วันที่29 มีนา
อ๋อเดือนกุมภากับมีนา
ที่คุณครูแอลติดต่อไว้นะเหลืออยู่2
อ๋อ
วัด
โอเควันนี้ก็เปลี่ยนจาก
วันนี้มา
เปลี่ยนจากอีเหนาเป็น
ให้กำลังใจ
เปลี่ยนจากอีเหมาเป็น
โกมิน
โกมินกุมาร
โกมินกุมาร
วันนี้มาดูไอ้หนูดื้อกันอีกหนึ่งวันครับ
ใช่ใช่มาดูน้องนุน่ารักน้องนุ่นก็
<laughs> เมื่อคืนนี้ไปโคราชแม่ดูไหม
โอ้โห
โอ้โหมันมากเมื่อคืน
เนาะปลื้มใจแทนน้องนุ่น ดีใจดีใจด้วยแหละเพราะว่า โอ้ยคนดีก็ต้องเป็นอย่างเงี้ยนะ
ใช่แม่
อะไรอะไรมันก็ดีๆมาทั้งนั้นนะ ดีแล้วปลื้มใจแทนเลย
เมื่อวานตอนทุ่มสองทุ่มคนยังอย่างนี้เก้าอี้ยังไม่ค่อยเข้าเลยสักพักโอ้โหสองทุ่มครึ่งมาจากไหนกันไม่รู้
<laughs> นะคะ
แล้วไกลมากด้วย
ใช่
<laughs> โอเคครับ
น้องนุ่นเก่งจริงๆเดี๋ยวจะไปเดี๋ยวจะติดตามไปวันที่9
เนี่ย
ตามน้องนุ่นไปวันที่9
<laughs> วันที่9คอนเสิร์ตใช่ไหมคอนเสิร์ต
ใช่คอนเสิร์ตจะไปดูน้อง
เตรียมตัวไปแดนกันนะครับ
จะไปให้กำลังใจไม่รู้จะแดนไหวเปล่าเพราะขาไม่ค่อยดี
<laughs> แล้วงานวันที่โคราชนะแม่18ไปไหม
18
EP 4
อ๋อ EP 4ยังคุยกันอยู่ยังคุยกันอยู่เนาะ
ต้องรีบจองแล้วนะเพราะว่า
อ่า
เดี๋ยวไม่ไกลเท่าไหร่เพราะว่าเราไปเส้นนี้เนาะ304นะแป๊บเดียวถึงแล้ว
โคราชเนาะ ใช่ใช่2 ชั่วโมงไป
ใกล้
เขาไปเหนือเนตรมาสองสามรอบแล้ว
ฟันแท้
ไปมาแท้ <laughs> ติดตามน้องนุ่นน้องนุ่นน่ารัก
โอเคครับทุกคนขอบคุณแม่แล้วก็เดี๋ยววันนี้มาติดตามรับชมกันครับล่าสุดนะก็เปลี่ยนเป็น โกมินกุมารโอเคครับผมแรกหน้าเวทีวันนี้ก็เท่านี้นะครับ จ้าเติมอีกนิดนึงนะครับวันนี้เก้าอี้ก็100คะแนนกับ50คะแนนแต่ด้านหน้าสีแดงนี่ก็เต็มหมดแล้วนะครับแตกแตนแน่นอนวันนี้ สนุกแน่นอนนะครับ ส่วนด้านหลังก็ไปพอสมควรแล้วนะวันนี้ใครมาช้าก็ กลางไกลนะครับ สถานที่ดีแล้วก็อากาศแจ่มใสนะ เรื่องนี้ก็ไม่ดูมาตั้งนานตั้งแต่งานแม่สู่แล้วนะมาดูกันนะครับมาเจอหนูดื้อโกมินกันวันนี้ ครับสนุกแน่นอนนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไลฟ์สดตอน 6:30 นนะจ๊ะสวัสดีจ้ามาแล้วนะ นุ่น เดี๋ยวผมรับน้องตรงนี้เสร็จแล้วผมจะเดินไปตัดหน้าเวทีไปนะครับ เอาเดินหน้าไปก่อนเร็วออกซ้ายไปเร็ว เอาอย่าเพิ่งพี่มันติดรถ พี่แอบตรงนี้ก่อน แอบตรงนี้ก่อนพี่เดี๋ยว มันมีรถมาพี่มันสวนกันไม่ได้พี่แอบตรงนี้ก่อน เดี๋ยวพี่ที่นี่ก่อน หนูมาเลยหนูมานี่พี่เชน มานี่ทางนี้นี่ ซ้ายห่างซ้ายห่างมา ครับมาตรงเลยตรงไปทางนี้ ตรง มาเลยครับไปทางนี้ พี่เชนไปวนนะไปวนขวานะ ไปวนขวามันจะมีประตูทางเข้ามาจอดเวทีฝั่งนู้น โอเค ทางนู้นวันนี้ขับรถเองนะ ไปวนขวาพี่นุ่นไปวนหลังโบสถ์ จ้ะไปวนหลังโบสถ์นะแล้วจะมีทางเข้าจอดฝั่งนู้นจ้ะ ไป พี่นุ่นไปนู่นแล้วนะ เดี๋ยวโยนไปหน้าเวทีนะครับ เมื่อคืนพี่นุขับมาเขาแบ่งกันขับมาแล้วก็เนี่ยเจาะเวลาถ้าใกล้ๆก่อนเข้างานเขาก็จะเปลี่ยนสลับกันขับ นะครับ แต่พี่นุเมื่อวานพี่นุก็อยากขับน่ารักมากแล้ว
Test ทดสอบ3 4 5 side fill ได้ครับ
จอดคู่ไหมพี่เชน
ทดสอบ3 4 5ทดสอบ3 4 5เช็คทดสอบ3
ตอนนี้
4 5เพิ่มบอลหลังนิดนึงครับ
โอเค
ตัวขาตั้ง
เข้านี่ได้น้องนุเข้าได้เลย
test ทดสอบ test ทดสอบ3 4 5เช็คทดสอบ3 4 5โอเคครับ
พี่เชนเดินหน้าหน่อยพี่เชนเดินหน้าหน่อยเดินหน้าหน่อย
เช็คทดสอบ 3 4 5เช็คทดสอบ 3 4 5ของแมทโอเคครับ
พี่เชนเดินหน้าหน่อย เดินหน้าหน่อย วันนี้เขาเปลี่ยนเป็นช้างไทยเปลี่ยนโกมิน นี่สุดหล่อมาแล้ว เบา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 ข้างหลังถอยไม่ทันเด้อ จะหนักพี่ว่องเหรอ <laughs> โดนอีกแล้ววันนี้ โดนอีกแล้ว มาครับมา มืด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  มาจับมาเลยมา โอเค โอเค พอ พี่โยอยู่ตรงนี้ไกลๆแล้วกันเนาะเพราะว่าวันนี้คนสวยขับรถเอง มาไกลๆแล้วกันนะ ไกลๆแล้วกัน นะครับวันนี้น้องขับรถเอง โต๊ะเต็มไหมข้างหน้าเต็มอยู่ครับแต่ว่าข้างในก็
เช็คทดสอบ
ครับเขาเป็นห่วงกันน่ารักมาแต่ว่าคือน้องก็อยากขับอะไรเงี้ยก็แบบขออนุญาตให้ขับแค่ใกล้ๆนะครับเมื่อวานน่ารักมาก
3 4 5 3 4 5 3 4 5 ทดสอบ 3 4 5
พอเปลี่ยนปั๊มปุ๊บเขาก็พี่นุก็ทางไกลพี่นุก็ขับให้นะครับ แต่ถ้าใกล้ๆเนี่ยมัน
ทดสอบ 3 4 5
น้องก็ขับเองได้ โอเคเราลองลงรถก่อน
ทดสอบทดสอบสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้ใส่เสื้อคู่ด้วยเสื้อฟุตบอลเสื้อคู่ด้วย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
<laughs> น่ารักอ่ะ
สวัสดีครับพี่น้ำสวัสดีครับ สวัสดีครับ
พี่เบิร์ดเล่นอย่างเงี้ย
สวัสดีครับ
เราพี่เบิร์ดเล่นอย่างเงี้ย
สวัสดีครับเช็คทดสอบ3 4 5เช็คเช็ค ทดสอบ ทดสอบ3 4 5เอ๊สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
นี่ไปแล้ว โอเควันนี้ใส่เสื้อคู่ด้วยวันนี้แมนยูศึกแดงเดือดด้วยโอ้โห ผมว่าหวั่นใจทุกทีเลย พี่นุ่นเนี่ยพี่นุ่นใส่เสื้อนี้ทีไรเนี่ยโอ้โหจบไม่ค่อยสวย ผมว่าเสียวมากเลยเนี่ยว่าทำลายสถิติสักทีนะ วันนี้ขอแบบว่า
ป่า
เขาเรียกอะไรทำลาย ความเข้มแข็งโอ้
ของหน้า ตัวลำ
FC เดี๋ยวก่อนคุณลุง FC ทักทายหน่อยครับ
ป่า
ลุง FC วันนี้หายป่วยยังครับเนี่ย วันนี้เล่นไหมครับเนี่ยวันนี้เล่นไหม
เล่นเล่น
อ๋อวันนี้ขอเขาเล่นนะ
ใช่ขอเขาเล่น
อ๋อเขาเล่น
ฉากหนึ่งครับ
แล้ววันนี้ได้ร้องเพลงไหมตอนแรกอ่ะ
ก็เดี๋ยว
อย่าหน้าด้วย
มีคนจูงยังวันนี้มีคนจูงยัง
ขอเข้าไปแล้ว มีคนร้องไปแล้ว
เอาเพลงแล้วมาแล้ว
ครับเดี๋ยวไม่มีคนจูงครับ
ไม่มีคนจูงแว่นมาได้เตรียมแว่นมาด้วย
อย่างไม่เดี๋ยว
ปกติเราจะไปแกล้งหลอกเขาว่าเราเป็นคนพิการเราก็มาร้องเพลงข้างหน้าเวที
ใช่เอ๊ะทำไมพูดอย่างนั้นนะครับผมเสียหาย
<laughs> ลุงดาน่ารักวันนี้ลุงดาเล่นวันนี้ก็มินนะ
พี่เจครับ
เล่นเป็นอะไรลุงดาเล่นเป็นพญานาคไหม
พี่แม็กบอกว่าให้พี่เจ
อ๋อ
ไม่ใช่
ถ่ายรูป
เป็นโกนะเป็นโก
เป็นโก มินไม่มี
ไม่มีมินฮะ เป็นโกนะคอยรับลูกตลอดเลย
เป็นโก โอเค bye bye ลุงดาด้วยครับลุงดาน่ารัก เดี๋ยวแซวลุงดาหน่อย โกมินกูบ้าน ลุงดาบอกดีไหมกูเป็นลูกนิมิต
ผมนะ
โอเคครับบรรยากาศหน้างานก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวพี่โยจะขึ้น stand แล้ว
ของตามติดคนดังด้วยนะครับวันนี้ก็ขอบคุณพี่น้องชาวปราจีนบุรีด้วยนะครับ
นี่
ที่ให้กำลังใจกันเยอะมากเลยนะครับ ก็ พรุ่งนี้พ่อหยุดพัก1 วันนะครับแล้วก็เจอกันอีกทีก็วันที่
ครับผม
21 ที่ลพบุรีนะครับ ฝากไปด้วยเป็นกำลังใจนะครับวันนี้
พ่อ ที่ว่าพ่อนี่จริงไหมเนี่ย เขา
จะให้พ่อพูดจริงหรือพูดเล่น
ทุกคนอย่าลืมไปตุงพ่อนะพ่อหาข้าวหมวกกันน็อกอยู่ทุกคน
โอเคครับ
โอเค
ว่าพ่อมีมอเตอร์ไซค์จริงครับออกมาป้ายแดงด้วยนะครับ
<laughs> นี่
ผ่อนอยู่
ตอนอยู่ไปตุงพ่อเยอะนะทุกคนพ่อจะมีตังค์ซื้อหมวกกันน็อก
ชอบเอาความจริงมาเล่นนะครับก็เป็นความสนุกสนานของทีมงานเรานะครับก็
นี่
ทุกคนฝากไว้ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่นะครับวันที่
โอเค
21 นะครับลพบุรีนะครับไปเจอกันนะครับขอบคุณครับ
ที่ลพบุรี
อย่าลืมติดตามนะครับช่องแอปนี่นะครับ ลืมอีกแล้ว
<laughs> ตามติดวงดัง
ตับติดวงดังนะครับฝากทุกคนไว้นะครับช่วย ครับระบบตรงระบบติงให้เป็นค่าน้ำมันเพื่อมาถ่ายทอดให้คนได้ดูกันนะครับ
ครับผม ครับผม ครับขอบคุณครับพ่อ
สวัสดีทุกคนนะครับขอบคุณนะครับ
ครับ โอ้ย
ใส่เสื้ออะไรวะ ไม่มาปืนรถมาดิ โหใส่เสื้ออะไรวะ
ยัง
ใส่เสื้ออะไร
ไงครับพี่แนทวันนี้บอลมันสกอร์เท่าไหร่นะวันเนี้ย
2-1
2-1ใครชนะ 2-1
ฮะ
ใครสองครับใครสอง
แมนยู
เหรอแล้วชนะที่ไหนเนี่ย
ฮะ
ชนะที่ไหนครับ
ชนะที่บ้านเขาเลย
เขาเรียกคาอะไรนะ
คาที่
คาบ้านเหรอ
โอ้คาที่เลยอย่างงี้ตายคาที่เลย
โอ้หนักกว่าคาบ้านอีก
อย่างงี้คาที่เลย
โอ้ โหแย่เลยทำไงดีครับเนี่ย
แล้วไปเตะบ้านเขาไปชนะเขาได้ยังไงอ่ะ
ก่อนเตะเขาว่ายังไงนะก่อนเตะเขาว่ายังไง
เขาว่าเหมือนว่าแบบเราแย่แน่เราโดนแน่
โอ้แล้วโดนใครยิงใครโดนยิงประตูชัยใครยิงประตูชัย
จำไม่ได้ว่าใครยิงแฮร์รี่ยิงเหรอ
แฮร์รี่ แม็กไวร์
จอก
เจอปินแฮร์รี่ยิง
บอกเลยกระจอก
ดูคนโนนี่โดนไปหนึ่งกลุ่มครับวันนี้
ยังกล้าใส่ไอ้โยนใส่เสื้อกลับด้านกลับบ้านแล้ว
โอเค
โยนใส่เสื้อ
ทำไมโยนทำเนี่ย
กลับด้านเลยอ่ะทุกคน
อันนี้อัดจีกันไว้นะครับ
เจอกันน้องชาย
ใครอีก นี่ โอ้ยหนึ่งเข้าตา
มาเลยเจอกัน ไม่ไหวจอดนอนแล้วหน้าเหมือนงัว
เด็กผีจะโคราชขาเดี้ยงไปแล้วไปหารองเท้ามา โอ้โห ลิเกก็เล่นทุกวันทุกคนตุ้งก็เปิดทุกวันไม่มีตังค์ซื้อรองเท้าซะแล้วไง โอ้โห
มีแค่นี้ก็ยังจะ
ใครดูคลิปนี้ไปตุ้งค่ารองเท้าให้เขาหน่อยนะ แย่ไม่แย่เลยครับตอนนี้เดินขาเอียงไปข้างนึง
กลับบ้านเท้า
แล้วกลับโคราชป่ะวันนี้
วันนี้หนูไปธุระจ้ะ
โอเคไม่เป็นไรดีแล้ว หยุดพักวันหนึ่ง
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็ <laughs> ทุกคนดูสภาพนางเอกเราดิ โอ้แย่เลย งาดนี่ดูพี่เจ๋งเก็บของในเดินพังงาดเลยวันนี้ แล้วใครยิงไม่ยิงแฮร์รี่แม็กควายยิงด้วย <laughs> เจ็บปวดมาก เจ็บปวดมากนี่เด็กผีพังงาดหน่อยครับเด็กหงกลับบ้านหมดแล้วนะไม่อยู่แล้ว วันนี้พังงาด นะครับ ทางนู้นก็ ถ่ายรูปอยู่กับ FC นะพี่โยเก็บคลิปไปชมอันนี้ก็จะเป็นทีมบ้านมาลัยของพี่แอม
พี่โยมาแล้ว
นะครับผู้ให้แสงสว่าง รถอยู่ฝั่งนู้นรถนู้นอยู่ฝั่งนู้น ครับ
ครับพักผ่อนเยอะๆนะผมเนี่ย
ครับ
ครับ
ทุกคน เอาสัมภาษณ์เด็กผีนะครับวันนี้เป็นไงบ้างครับ
2-1ครับ
โอ้โหใครยิงนะใครยิงประตูชัย
เป็น
ชาลี
ไกวครับ
โอ้โหเจ็บปวด เขาเรียก
เสียงใส่เลย
เนี่ย
ไม่มีเครียดแบบว่าไม่มีช็อตเลยเพราะว่ามัน
ก่อนเตะเราเครียด
คือไหลลื่น แบบว่า ตั้งแต่นาทีหนึ่งเลยอ่ะ
ยิงเร็วด้วยวันนี้ยิงเร็วด้วย
ร้องเลยก็
ร้องเลย
จบครับ คือเราจะแพ้ใครมาไม่รู้แต่เราชนะลิเวอร์พูล
โอ้ราคาบ้านด้วย
ทุกอย่างจบ
ราคาบ้านด้วย
ถูกครับพี่เราจะแพ้ใครมาเราไม่สน เราชนะลิเวอร์พูลครับ
โอเคดี
มันเป็นศักดิ์ศรี
วันนี้เสื้อคู่ทำลายอาถรรพ์ทันทีทุกคนโดนมาหลายแมตช์แล้ว
โดนมาเยอะแต่ว่าแพ้ใครมาก็ไม่เป็นไร
ครับ
ชนะลิเวอร์พูลก็พอ
นี่อ่ะ
ยิ่งกว่าได้แชมป์อีก
โอ้โห เด็กเสื้อแดงกลับบ้านหนีกลับบ้านหมดแล้วตอนนี้
เด็กเสื้อแดงนี่ใส่เสื้อกับดวงกับด้านนี่
ตายแล้วลงคลิปนี้ไปเด็กผมจะมากด unfollow เฟซโอเนี่ย โอเคครับเดี๋ยวน้องคุยงานแล้วพี่โยเดินทางกลับแล้วครับ กลับแล้วนะครับเดี๋ยวรอรถถอยก่อน แล้ว นู่นคือแล้วนู่นเดี๋ยว นู่นนี้ไม่สบายนะครับตัวร้อนแล้วนะเดี๋ยวอาจจะต้องไปหาหมอก่อน นี่ ว้าวว้าวว้าว เราถอยได้ไหมอาจ้าถอยมายาวมา ยาวมาจ้า ยาวมาเลยยาวมาเลยข้างหลังว่างครับ หลังว่างมาเลยมา ยาวมายาวมาเลยหลังว่าง จ้าโอเคสวัสดีเด้อระวังไม่สบายกันเด้อ จ้า จ้าจ้ากันจ้า เจอกันลพบุรี พี่นุขับให้นะเพราะมันขับทางไกลนะครับ ป่วยทั้งคู่ก็เริ่มป่วยทั้งคู่แต่พี่นุ่นก็จะตัวร้อนหน่อยเอายาวมายาวมาพี่เชน ยาวมา โอเคออกไปวนซ้ายทางเดิมเด้อ พี่เชนไปทางไหนอยุธยาป่ะ กลับทางไหนครับแปดริ้วเนาะขึ้นมอเตอร์เวย์ได้ โอเคไปจ้ะ ไปน้องมิงไปแล้วพี่โยก็กลับแล้วไปเลยเดี๋ยวตามไม่ทันเดี๋ยวหลง <laughs> โอเคครับ โอเค ก็คลิปละหมุนจบแล้วนะครับวันนี้เดี๋ยวพี่โยจะรีบลงให้เราชมกันแต่ขอเดินทางกลับ8 ริ้วก่อนนะครับจะรีบลงให้ชมกันนะจ๊ะสวัสดีจ้า